ยกครับ
ว้ายไม่ตรงกินเข้าไปครับ
เชิญรับประทานน้ำแข็งได้เลยครับ
อร่อยดีครับ
ยังไม่ตรงนะครับ
โอ้ยโอ้ย
หนึ่ง สองสาม
ไม่ตรงอีกแล้ว ไม่ตรงนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องกินซูชิชิ้นนี้เข้าไป
โอ้ยอันนี้น่าอร่อย
สบายสบายเขาบอกสบายสบายครับหนึ่งสองสาม
สามอร่อย
อ๋อ โอ้
โอ้โห
โอ้จมูกจมูกเนี่ยโล่งสบายเลย
ต่อไปครับครั้งที่สามหนึ่งสองสาม หนึ่ง สอง สาม กินกล้วยครับ
กินกล้วยทั้งหมด
กินเข้าไปครับ
กินครับกินครับ
กิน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 
กินครับโอ้ยอยากดูมากเลย
อี อี
บอกกินเองจะมาอีทำไมล่ะ
มาเชฟต่อไป
หนึ่งสองสาม มันแน่
เฮ้ย
อันแน่ อันแน่ หนึ่ง สอง สาม
เต๋าผ่านเข้ารอบ
หนึ่งสองสาม
ไปนิดเดียวเองเกลือ
มาแล้วโอเค
แค่เริ่มกินจานแรกก็ออกอาการซะแล้วล่ะค่ะจะไหวไหมเนี่ย
มา หนึ่ง สองสาม โอ้โห
โอ้ ย
บอกพอเป็นพอจริงๆนะครับ พร้อมแล้วครับหนึ่งสองสาม กินน้ำแข็งเลยครับ
ละลายละลาย
หนึ่ง สองสาม
ชอบน้ำแข็ง เป็นคนชอบน้ำแข็ง โอ้โห เพียบเลย
เอาจับจานครับหนึ่งสองสาม โอ้ยอาร์ตี้เอ้ย
โอ้
น่าสงสารอาร์ตี้จริงๆยกจานไหนก็ไม่ตรงกับน้องน้ำชาสักที
หนึ่งสองสาม
อืมสักที
ไม่ตกไม่ตกอ่ะกินน้ำแข็งกินน้ำแข็ง แล้วน้ำแข็งที่เราผลิตมาเองเมื่อกี้
ผลิตมาเองด้วย
เออ
เราสามารถย่อยสลายให้มันเล็กลงได้
อาร์ตี้เอ้ยบอบช้ำมากอาร์ตี้ หนึ่ง สองสาม นะ
อาร์ตี้อาร์ตี้มันเป็นอะไรกับน้ำแข็งหรือเปล่า
จับจาน หนึ่ง สองสาม เอาแล้ว เอาแล้วงานนี้
น้องไม่เคยกินอาหารญี่ปุ่นนะครับ
จริงป่ะ
เหรอ
จริง
เออใช่ครับ
จริงเหรอ
กินไม่เป็น
เอาวาซาบิออกหน่อย
แจ๊ค กินแทนน้องหน่อย
น้อง
น้องเขาไม่เคยกินอาหารญี่ปุ่น
เดี๋ยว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  กินได้เพื่ออาร์ตี้
อ่า
อาร์ตี้ทำเพื่อพี่มา
ไม่ใช่
นี่ไม่โดนไม่โดน
ไม่โดนเลย
อ๋อ
อย่าเล่น
ดูมุมกล้องด้วย
อย่าเล่นอย่าเล่นเอาเร็วเร็วเมื่อกี้น้ำแข็งน้องก็ยังกล้ากินเลย
เอาชัดๆเอาชัดๆอ่า
เฮ้ยชีวิตเฮ้ย
โอ้นี่แมนมากแมนมากช่วยน้อง
เป็นไรเลย สบาย
ชั่วโมงนี้ไม่ต้องห่วงไปเลย
ญี่ปุ่นขึ้นเลยจ้าเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเต้นหน่อยเต้นหน่อย
ฮะโดเรมอน
เต้นหน่อย ทำไม
โอ้โห
อะไรเมื่อกี้เต๋อเขากินไปยังปกติเลย
เออเหรอ ลมออกหูปุ๊บป้าปุ๊บป้าเลย
ของน้องเต๋อเยอะกว่าอีกอ้าวลองดูครั้งนี้จะใจตรงกันหรือไม่อาร์ตี้กับน้องน้ำชาจับจานหนึ่งสองสามเออ
ตรงสักที
นี่
บทลงโทษอกหักอยากตายน้องน้ำชาจะเลือกหนุ่มที่ไม่รู้จักคำว่ารักแท้มาโดนทำโทษคนที่น้ำชาเลือกก็จะกลายเป็นคนอกหักจึงต้องกินยาพิษฆ่าตัวตายประชดรัก
ใครที่น้องน้ำชาคิดว่า ไม่สามารถมาอธิบายคำว่ารักแท้ให้กับน้องน้ำชาได้ น้องน้ำชาคิดว่า ไม่สามารถมาอธิบายคำว่ารักแท้ให้กับน้องน้ำชาได้
พี่แจ๊สค่ะ
พี่แจ๊สค่ะ
พี่ดีเกินไปหรือเปล่า
โอ้โห เอายาพิษใส่ปากจริงๆแล้วเป็นยาลดกรดนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่ไม่ใช่ยาพิษนะฮะเป็นยาลดกรดนะฮะเรามาเล่นๆเฉยๆ
ไม่ต้องหมดครับไม่ต้องหมด
สมมุติสมมุติว่ามันเป็นยาพิษเอาใส่ปากเข้าไป
ก่อนตายต้องพึมพำพรรณนาความรักบอกลานิดหนึ่ง
บอกลาบอกลาด้วย
พี่คิดว่าพี่คงไม่ดีพอผู้ชายอย่างพี่ มันก็แค่ผู้ชายรากหญ้าพร้อมด้วยน้องเหยียบย่ำได้เสมอ พี่ก็ไม่รู้ว่าพี่จะอยู่ไปทำไม ดูให้เต็มตา
เลยนะเลยเลยเลยอะไร
ถึงแม้ว่าก่อนตายพี่เล่นมุกให้น้องดูหนึ่งมุก เพื่อให้น้องได้เกิดความเฮฮาหันษาในตัวของพี่ถ้าผู้หญิงไม่รัก ก็อย่าอยู่ชัยภูมิ
เลย
พี่ไม่ใช่ผู้ชายอย่างโมลี่คิงจะได้มีทุกสิ่งให้เลือกสรร พี่มันแค่ผู้ชายลอรีออล
ทำไมอ่ะ
คืออะไร
คุณค่าที่เธอคู่ควร
จะตายแต่นานแล้วล่ะ
ลาก่อน น้ำชา
อยากตายมาก
ที่กำบัง
อดควรด้วยอดควร
มันไม่เหมือนคนกำลังจะตายมันเหมือนปลาหมอกำลังก่อวอ
น้องชา พี่เข้ากับน้ำชามาก พอลิ้นพี่ชาเหลือเกิน
เจ็ดอ่ะเอาเอาให้เลอะเอาให้เลอะ
ถึงจะเป็นแค่ยาพิษปลอม
ไปทางโน้น
แต่แจ๊สก็เล่นออกอาการจนน่าสงสารเลยล่ะค่ะ
ตายอยู่แล้ว ตายสักทีสิ
หลังการต่อสู้อันยาวนาน บรรดาหนุ่มๆต่างก็ทุ่มเท ทั้งพลังกายและพลังใจกันอย่างเต็มที่ สัปดาห์หน้ามาลุ้นกันต่อว่าใครจะพิชิตใจ และได้เป็นผู้หอมแก้มน้ำชาใน Ono Show
เราคงไปกันไม่ได้อะค่ะ
ตรงๆเลย
เราเลิกกันเถอะ
เราเลิกกันเถอะโอ้โหเจ็บลึกเข้าไปในหัวใจ
ไม่ติด
ที่น้องเคยบอกว่าพี่เกลียดใครอ่ะ
ทั้งสวนไปเลยดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แขกคนไหนมากดกิ่งก่อนพี่กำลังจะพักผ่อน เต้นเลยเต้นมาดูรักแท้รักคืออะไรรัก